คิดว่าถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะ
เต็มที่
ถ้ามันเออถ้ามันคลิกเราก็เต็มที่ไปเลยดีกว่า
เป็นหนุ่มคลั่งรัก
เออ
เป็นไงบ้างคะ
อืม ถือว่าจริงๆก็เป็น เป็นอะไรที่ไม่ได้ทำมานานแล้วอะครับพี่ก็ถือว่าแบบพอได้ทำแล้วมันก็
สบายใจ
เออตื่นเต้นที่จะได้ทำอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันเต็มที่
เออ
เพราะว่าถ้ามองผมอะยังไงก็แบบเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
เออมันมัน
ก็ใช่
feel เขินไหมการลงแบบเออลงรูปแฟนมันเขินเขินไหมฮะ
มันเขินไหมเออ
ครับ ก็เขินครับ
เออ
<laughs>
เวลาเวลาคนเขาเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีความรู้สึกไงบ้าง
อ๋อคนเข้ามาแซวผมคิดว่า มันเป็นแค่เป็นแค่ความรู้สึกที่ผมมอบให้แบบเบียร์มากกว่าครับที่เหลือ
อืมอืมอืม
เรื่องอื่นก็แล้วแต่เขาจะมองอะครับเขายินดีผมก็อืมขอบคุณที่
กับ
ได้เห็น
โอ้โห
ผมก็ปกติผมก็ชวนไปกินข้าว
เออ
ชวนไปดูหนังฟังเพลงอะไรปกติ
เออ
หมายถึงว่าทัก
นะครับไปเดท
มันมันจะไปเจอ step กันตอนไหน
ไปชวนเขาเลยเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่จริงๆเราคุยกันน้อยมากเลยนะครับ
อืมอืม
เราคุยกันในแชทอะไรเงี้ยแบบ เพราะว่า เขาเองก็คุยไปแบบ ทีละคนอะไรเงี้ยผมก็แบบว่า
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เป็นคอย เอาใหม่
เอาใหม่สิ
ยังไงลูก
เอาใหม่สิยังไงนะ
คุยทีละคนยังไงนะ
แบบ เขาเขาก็
เขาฮอตเขาฮอต
ไม่เออเขาไม่ได้คุยมาทุกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่เขาหายไปเป็นพักๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เพิ่งได้มีช่วงที่คุยกันมากขึ้น
เออ
แชทคือแชทเราหนักหนักเลยไม่เขาไม่ค่อยตอบเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรเงี้ยครับใช่ ก็ผมก็เป็นสายลอยเหมือนกันนะพี่ก็แบบ
โอ้
เฮ้ย
แบบว่าอาจตอบคุยบ้าง พอเขาไม่ตอบก็ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเหมือนกัน
เออ
ตอน
ใช่
อ๋อ
ตอนเขาตอบมาเรารู้สึกยังไงเรากรี๊ดไหม
ไม่ครับไม่ไม่ขนาดนั้น
เออเราแบบเราดีใจไหม
ผม ผม ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้จักเขาผมคิดว่าที่ผมชอบเขามากขึ้นอ่ะเพราะผมรู้จักเขามากขึ้นมากกว่า
เออ อ่า
มันไม่ใช่เพราะว่าแบบผมชอบเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ได้ถามไหม
เออ
แล้วอะไร
ที่ทำให้ชอบเขามากขึ้นนี่คืออะไรอะคะ
ก็ชอบที่นิสัยหรืออะไร ผมคิดว่าถ้าผมเจอกับเขาก่อนหน้านี้ ผมอาจจะไม่ได้ชอบเขาเท่านี้ก็ได้ครับ
อืม
ได้ถามเขาไหมเขาเขาใจอ่อนให้เราตอนยังไงบ้างใจอ่อนตอนใจเขาใจอ่อนให้เรา
อะไรครับ
อะไรที่ทำให้เราชนะใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไหน เป็นเออชนะใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรที่ทำให้เราชนะใจ
เออ
เขา
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนพูดตรงๆครับ
อืม
อืม
ผมคิดว่าทำผมทำอะไรแย่หรือทำอะไรที่ดี ผมก็ไม่ ไม่ค่อยจะโกหกหรือไม่คิดจะปิดบัง
อันนี้เราคิดไปเองหรือว่าถามเขาแล้ว
ไม่ใช่
ได้ถามเขาไหม ได้ถามเขาไหมว่าเออชอบฉันตรงไหน
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เออ
เออ
ผมผมเชื่อที่ผมเป็นแบบนั้นไงแล้วถ้าเขาชอบผมมาแสดงว่าอืมก็ถือว่าแบบสิ่งที่ผมคิดอาจจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้วแล้วแล้ววันนี้เขามาด้วยนี่ใช่ปะ
เป็นกำลังใจเหรอ
เออใช่เขาก็มาเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้
อันนี้รักรักเป็นแฟนกันกี่เดือนแล้วอะคะ
อันนี้คุยกันมานานเท่าไหร่คะ
ครับ
เป็นแฟนกันกี่เดือนแล้ว
โอ้ไม่นานเองครับ ผมก็เพิ่งขอเป็นแฟนไม่นานเองครับ
มีคนบอกว่าเธอพอพอเปิดปุ๊บเธอคลั่งรักมากเธอว่าไงบ้าง
อืมก็เป็นปกตินะ แค่เพราะว่าผมเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าอะไรมันก็เลยแบบว่าใช่
เออ
ทุกคนก็เลยเห็นไปในแนวทางนั้นว่าแบบเอ้ยเราแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมาก
เออ
ผมคิดว่า ที่ผมแสดงออกถึงความรักเร็ว เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ทำมานานแล้วผมคิดว่าถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะ
เออ เต็มที่
ถ้ามันเออถ้ามันคลิกเราก็เต็มที่ไปเลยดีกว่า
แล้วท็อปทำ
แต่ว่าสาวๆเขาก็อกหัก
ไม่หมด
เอออกหักเป็นกระนาวเลยนะ
เยอะนะเพราะว่าแบบพอเธอเปิดตัวอะไรอย่างงี้
เออก็ใช่อ่ะพี่แต่ถ้าแต่ผมยังแบบว่ายังเด็กอยู่ผมอยากเรียนรู้ความรักตั้งแต่ยังเด็กอ่ะพี่
อ๋อ
เออ
ดี
เออ
เออกับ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 คนที่มาบอกว่าแบบฉันอกหักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ก็บอกว่า บอกว่าผมเชื่อว่าถ้าแบบว่าเรื่องความรักถ้าแบบว่า
สาว
คนที่อกหัก ถ้าเกิดว่าเขารักผมมากๆผมเชื่อว่าความรักดีๆของเขาอ่ะจะทำให้เขาได้เจอคนที่ดีของเขา
เออ
ๆเอ
เออ
แน่นอน
ออย่างเหมือนเราที่วันนี้เจอเบียร์แล้ว
เออประมาณนั้นเลยครับ
เออ
นี่ท็อป
ไปเลย
ท็อปอย่างเบียร์เขาเซ็กซี่อ่ะเราห่วงตรงนี้ไหม
โอ้เซ็กซี่ผมก็ห่วงครับ ผมเป็นห่วง
อืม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 
ผมก็
ห่วงกับห่วงมันใกล้กันนะคะ
เออใกล้ใกล้ใกล้ผมไม่ไม่ถึงกับห่วงมากครับ
เดี๋ยวๆพูดดีๆนะ
ไม่ถึงกับว่าเฮ้ยห้ามทำอะไรไม่ได้ผมคิดว่าเซ็กซี่
เออเออเออ
แต่ผมก็เป็นห่วง เพราะว่าแบบผู้ชายอะนะเวลาเขามองอะไรเงี้ย ผมก็ แต่ผมก็ผมก็ชอบดูด้วยเหมือนกันผมว่าอะไรไม่ได้
อ่ะ กลับกันล่ะกลับกันล่ะท็อปเราก็ฮอตนะเวลาไปออกทัวร์คอนเสิร์ตแล้ว
เออเราก็
ใช่เพราะเพราะผมคิดเพราะมันเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราเองก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันผู้หญิงผู้ชายใครๆก็เซ็กซี่ได้ครับมัน
ก็ถอดทงถอดเสื้อ เออ เออเออ
ไม่เรื่องใช่เรื่องที่ผิด
ไม่ รี reaction กับเขาเวลาเราไปออกทัวร์เป็นไปแบบโชว์บนเวทีอย่างเงี้ย
โอ้เขาเขาก็คงไม่ได้มาห้ามหรือมาห่วงอะไรหรอกครับเขาก็รู้ต่างคนก็ต่างทำงานต่างเต็มที่ในความเป็นตัวเองครับ
เออเออ เออเออ
ใช่
อย่างรูปเซ็กซี่ที่เขาลงอะไรเนี้ย เราต้องสแกนก่อนไหม
ไม่ครับไม่ผมก็ช่วยดูว่าเอ้ยมัน
โอเคไหม
ผมคิดว่าเซ็กซี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันไม่เท่หรือมันไม่สวยนะผมก็จะห้าม
อ่า
เออแสดงว่าอนุญาตแต่ว่าต้องต้องมีสไตล์
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องให้มันดูดีขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ
ใช่
อ่ะล่าสุดมีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนครูเต้ยเลย
เป็นสีเป็นสีสันข่าวมากตอนนั้น
ยังไงเราจะชี้แจง ชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรไหนเล่าสิ
จังหวะแรกที่เห็นเป็น
ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้ามันจะเหมือนหรือมันจะคล้ายผมก็
เออ
ผมจริง ๆ ไม่อยากให้คนอื่นมาโดนพาดพิงอะไรแบบนี้เลยครับ
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ มันแบบเดี๋ยวพอมันมีเรื่องมาพาดพิงเดี๋ยวเขาก็มาเปรียบเทียบอะไรกันผมแบบไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นครับ
อ่าอ่าอ่า อ่ะแต่เราแต่เราก็บอกเราจะออกซิงเกิลสองอยู่นะ
อ๋ออันนั้นเป็นการแซวเล่นๆแต่ก็แอบทักครูเต้ยไปแล้วครับ <laughs> คุยว่าแบบเออเดี๋ยวอาจจะมีซิงเกิลด้วยสักเพลงนะครับครูเต้ย
คุยกันว่าไงทักคุยกัน เออ
featuring สักหนึ่งเพลงนะ
<laughs> ครับ
ครูเต้ยว่าไงเขาตอบไหม
จริงๆเราเคยเจอครูเต้ยไหม
ยังไม่เคยเจอเลยครับ แต่ว่าก็ทักไปใน
อ่าอ่า
ดี เอ็ม ครับคุยกันครับใช่ครับ
เออ
ครูเต้ยสนใจรับไหมสักเพลง
โอ้เขาสนใจเขาเขาบอกว่าได้เลยอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวให้มันเป็นความลับไปดีกว่าครับผม
เออ เออ
อ๋อ
ส่วนตัวเราว่าเราหน้าเหมือนเขาไหม
ส่วนตัวเหรอครับผมเฮ้ย
เวลาเราส่องกระจกเราว่าเราหน้าเหมือน
ผมคิดว่าก็คล้ายนะ เพราะว่าหน้าผมมันเรียวอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้คมเท่าครูเต้ยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แต่แบบว่าปากผมก็จะเบิร์นๆนิดนึงอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราเห็นเราเห็นรูปที่เขามาเปรียบเทียบใช่ไหม
ตัว เออ
ใช่จริง ๆ คนหน้าคล้ายผมเยอะมากเลยนะ เวลามีไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ คนก็จะแบบว่าเอ้ยเนี่ยพี่หน้าเหมือนคล้ายผมเลยข้าหน้าคล้ายเพื่อนผมเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็แบบเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติหน้าผมโหลอะนะ
อ่ะใครอ่านเลย
เออแต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนแต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนทักผิดอะไรอย่างงี้นะ
เออ
ไม่ไม่เขาไม่ค่อยโดนครับไม่โดน
ไม่เคยโดน แต่เห็นชัดๆตอนเขามาเทียบกันเนี่ยเนาะ
อืม ก็คล้ายครับ แต่ว่าผมก็เป็นผมแหละ แล้วก็อย่างที่ผมพิมพ์ไปใน ไอ จี ครับ บอกว่าถ้าเกิดว่ารู้จักตัวตนผมก็อาจจะมองเห็นผมไม่เหมือนเหมือนใครเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
มันจะมีเพลงอะไรด้วยชื่อเพลงใหม่เหรอคะหน้าหน้าไอ้คล้ายเขา
อ๋อนะผมพิมพ์เล่นๆครับแต่อาจจะมีจริงไง
เออนะ
พิมพ์
ได้
เต้ยเขาสนใจจริง
เออแต่ผมก็สนใจเหมือนกันเดี๋ยวว่าเต้ยเลย
เดี๋ยวรอโปรเจกต์พิเศษ
featuring กันไหมแบบทำด้วยกัน
อ่าถ้ามีโอกาสผมก็ทำแน่นอนแต่เราขอเวลาเขียนหน่อยครับ ขอ inspiration ก่อนจากเรื่องนี้
มีไปไหนตอนนี้มีคนเคยทักไว้ว่าเป็นครูเต้ย
ไม่มีครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ